รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีค่ะ คุณผู้ชมพบกับมะปรางนะคะ กับรายการ Easy Wednesday ค่ะ วันนี้นะคะเราจะมีสาระมากมายให้คุณผู้ชมมาดูถึงบ้านเลยอย่างแรกเลยที่เราจะเข้านะคะ ก็คือเราก็จะไปดูวิธีออมเงินแบบถูกต้องนะคะ กับออมสินค่ะ
ช่วง Easy Life by ออมสิน
สวัสดีค่ะ ต้อนรับเข้าสู่ช่วง Easy Life by ออมสินกับมิ้วเขมสอนหนูขาวเช่นเคยนะคะ คุณผู้ชมคะ Easy Life by ออมสินวันนี้จะพาคุณผู้ชมมารู้จักกับกาแฟ ที่นอกจากจะรสชาติอร่อยแล้วยังเพิ่มคุณค่าให้กับร่างกายอีกด้วย และที่สำคัญเกิดจากไอเดียของคนไทย นั่นก็คือกาแฟผลไม้นั่นเองค่ะ แค่ฟังชื่อก็น่าสนใจแล้วใช่ไหมล่ะคะ เดี๋ยวตามมิ้วไปชิมกันเลยดีกว่าค่ะ คุณผู้ชมคะและตอนนี้มิวมานั่งอยู่ในร้าน Chill Republic แล้วนะคะ เราจะมาคุยกับเจ้าของสูตรกาแฟผลไม้คุณออยค่ะ คุณออยสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
กาแฟผลไม้ฟังดูไอเดียเก๋มากนะคะ คุณออย มีแนวคิดเรื่องของทำกาแฟผลไม้ได้ยังไงคะ
ก็คือแรกเริ่มเนี่ย
ค่ะ
ก่อนที่จะมาทำร้านกาแฟเนี่ยออยเป็นคนที่ไม่ชอบทานกาแฟเลย แต่พอเรามาทำเนี่ยเราก็ต้องแบบชิมไปคิดสูตรไปอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ
เราก็เลยรู้สึกว่าเออเราเอาตัวซอสสตรอเบอรี่เนี่ยมามาเบรกรสขมของกาแฟ เปลี่ยนรสชาติดูอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ ฟังดูน่าสนใจแล้วก็น่าชิมมากเลยคุณออยแบบนี้ต้องให้คุณออยสอนมิวทำกาแฟผลไม้แล้วก็ให้มิวได้ลองชิมหน่อยแล้วล่ะ ชิมรสอะไรดีคะวันนี้
ได้ค่ะ วันนี้จะเป็น classic coffee ค่ะ ก็คือจะเป็นกาแฟผสมสตรอเบอรี่ค่ะ
คะส่วนผสมต้องมีอะไรบ้างคะคุณออยคะ
ก็จะมีกาแฟนะคะ นมข้น น้ำเชื่อมนะคะ
ค่ะ
แล้วก็นมสด แล้วก็จะมีตัวซอสสตรอเบอรี่เข้มข้นนะคะ เราก็จะนำส่วนผสมในส่วนของกาแฟนะคะ กาแฟนมข้น น้ำเชื่อม นมสดเนี่ยมาผสมรวมกันแล้วก็ปิดท้ายปิดหน้าด้วยวิปปิ้งครีม
อ๋อ
แล้วก็ราดด้วยซอสสตรอเบอรี่อีกทีหนึ่งค่ะ
ค่ะ แค่นี้ก็เรียบร้อยออกมาเป็นกาแฟสตรอเบอรี่แล้ว
ใช่ค่ะ ค่ะ
ค่ะ มันก็จะมีกลิ่นกลิ่นของสตรอเบอรี่หอมๆนะคะ
ค่ะ
คุณออยคะปัจจุบันนี้ร้านกาแฟก็มีเยอะนะคะ แต่เจออุปสรรคเจอปัญหาบ้างไหมคะ
ก็เจอค่ะช่วงแรกเราก็จะมีปัญหาเรื่องการซื้ออุปกรณ์ ซื้อเครื่องทำกาแฟ แล้วก็ตกแต่งร้าน
แล้วคุณออยแก้ปัญหานี้ยังไงคะ
ก็พอดีทราบมาว่าธนาคารออมสินเนี่ยเขามีสินเชื่อเพื่อธุรกิจและ เอส เอ็ม อี อะค่ะเพื่อช่วยเหลือด้านเงินทุนสำหรับกิจการที่เปิดใหม่นะคะก็เลยเข้าไปขอคำปรึกษา
ค่ะ
เจ้าหน้าที่แนะนำดีมากค่ะเกี่ยวกับวงเงินกู้พร้อมอัตราดอกเบี้ยที่เราสามารถจ่ายได้สบายๆแล้วก็ยังมีเงินเหลือเก็บไว้เป็นทุนหมุนเวียนในร้านได้ด้วยอะค่ะ
สำหรับคุณผู้ชมท่านไหนนะคะที่มีความฝันอยากจะมีธุรกิจเป็นของตัวเองเหมือนกับคุณออย สามารถสอบถามไปได้ที่ธนาคารออมสินทุกสาขานะคะ หรือว่าจะติดต่อไปที่ call center หนึ่งหนึ่งหนึ่งห้า ก็ได้ค่ะ วันนี้มิวและคุณออยต้องลาคุณผู้ชมไปก่อนนะคะ กลับมาพบกันใหม่สัปดาห์หน้าค่ะ สวัสดีค่ะ
สนับสนุนโดย เก้าสิบเก้า ปีธนาคารออมสิน เติบโตคู่เศรษฐกิจและสังคมไทย
ช่วง Easy Menu สนับสนุนโดย ซอสปรุงรสตราเด็กสมบูรณ์ขวดเพชรใหม่ เบา ตกไม่แตก ราคาประหยัด ไร่ทิพย์ธัญพืชสะอาด คัดจากไร่ Healthy Made เหมาะสำหรับคนรักสุขภาพทุกเพศทุกวัย เครื่องปรุงสำเร็จไอเชฟ รับประกันความอร่อย ด้วยยอดผลิตกว่า สิบ ล้านซอง ห้องอาหารไทยชาววัง บุษราคำ ศูนย์ สอง หก สาม ศูนย์ สอง สอง หนึ่ง หก แปด ศูนย์ สอง สอง สาม ห้า เจ็ด สาม สี่ หนึ่ง สาม
ในช่วง Easy Menu วันนี้นะคะ คุณผู้ชมจะได้ดูถึง สอง สูตรเลยนะคะ แล้วก็คุณผู้ชมสามารถที่จะไปดัดแปลงได้นะคะ วันนี้นะคะจะเป็นเมนูเพื่อสุขภาพนะคะ ก็คือเราจะใช้สันในไก่ อย่างแรกเลยนะคะ เราก็จะเอาสันในไก่นี่นะคะมาหมักก่อน วันนี้นะคะเราจะหมักนะคะกับเครื่องปรุงสำเร็จนะคะ วันนี้เป็นกระเทียมพริกไทยนะคะ แค่นี้นะคะ ก็หมักไว้ประมาณ สอง นาทีนะคะ ก็ยังได้เลย จากนั้นนะคะ พอไก่ของเราก็เริ่มสุกแล้วก้นนะคะ ก็อย่าให้แห้งกันไป ก็จะจัดลงในจาน นี่นะคะ ขั้นตอนต่อไปนี้หลายคนนะคะ ก็จะไปล้างกระทะ อย่าล้างกระทะนะคะ เพราะว่ารสชาตินะคะของเครื่องปรุงสำเร็จนะคะ แล้วก็รสชาติของไก่น้ำไก่ที่จะออกมาเนี่ยค่ะ เป็นสิ่งที่เราต้องมาทำเกรวี่เลย ตอนนี้นะคะเราก็จะค่อยเติมแป้งลงไป อย่าให้แป้งจับเป็นก้อนนะคะ แค่นี้นะคะก็จะได้เมนูที่น่ารับประทานและดีต่อสุขภาพด้วย เห็นไหมคุณผู้ชมทั้งครอบครัวทานได้เลยนะคะ ก็ลองไปทำดูนะคะ Easy Menu อย่างนี้นะคะ ถ้ามีเครื่องปรุงสำเร็จเนี่ยค่ะ ทุกอย่างก็ง่ายขึ้นนะคะ ช่วงหน้านะคะ เดี๋ยวเราไปเที่ยวพร้อมกันเลยนะคะ กับทททค่ะ พบกับปรางคราวหน้าได้ในช่วง Easy Menu ค่ะ
สวัสดีครับคุณผู้ชมครับพบกับผมกบวสันต์บุญในรายการเที่ยวทั่วไทยครับวันนี้ครับผมจะพาคุณผู้ชมนั้นเดินทางมาท่องเที่ยวอีกหนึ่งงานที่ยิ่งใหญ่ระดับชาติเลยทีเดียวครับนั่นก็คืองานมหกรรมพืชสวนโลกราชพฤกษ์ สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ นั่นเองครับบรรยากาศในงานจะเป็นอย่างไรไปลุยกันเลยครับ ถ้าคุณผู้ชมมาจังหวัดเชียงใหม่ช่วงนี้ครับคุณผู้ชมต้องไม่พลาดงานมหกรรมพืชสวนโลกเฉลิมพระเกียรติราชพฤกษ์ สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ ครับ มาครั้งนี้ครับผมพาคุณผู้ชมนั้นขึ้นกระเช้าราชพฤกษ์ลอยฟ้า ซึ่งเป็นอีกหนึ่งสิ่งที่น่าสนใจนะครับ ที่เรานั้นพาขึ้นไปชมวิวงานมหกรรมพืชสวนโลกในความสูงถึง สี่สิบ เมตรครับ ได้ชมบรรยากาศในมุมสูง เห็นทุกโซนบนเนื้อที่กว่า สี่ร้อยเจ็ดสิบ ไร่ ไม่ว่าจะเป็นสวนนานาชาติ หอคำหลวง บึงหอชมวิว และอีกเยอะแยะมากมายเลยทีเดียวครับ บรรยายไม่หมดเลยครับ คุณผู้ชมครับสำหรับการมาเที่ยวในครั้งนี้นะครับแม่ประทับใจไม่มีวันลืมเลยทีเดียวครับสำหรับใครที่ยังไม่เคยมาลองมาดูกันครับ งานเที่ยวในครั้งนี้นะครับก็จัดขึ้นนะครับจนถึงวันที่ สิบสี่ มีนาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า นั่นเองครับสำหรับวันนี้เวลาหมดลงแล้วครับลาไปก่อนสวัสดีครับ
ช่วง Easy Life
อุ๊ย
อ๋อ
ทำอะไรคะเก๋
<laughs> พี่ท็อปจะนั่งค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะทำอะไรคะ
อุ๊ย ใครก็ไม่รู้
ไหนขอให้คุณพี่ดูหน่อยสิคะ
ค่ะ ใครพี่ท็อปจำได้ไหมคะเนี่ย
อืม อุ๊ย ตกใจหมดเลย
<laughs>
ดูแล้วก็เขินน้องเก๋กำลังดูรูปนี้อยู่ใช่ไหมคะ
โอ้โห รูป รูปแบบอะไรนะอืม <laughs> ค่ะ
อืม โอ้
ในที่สุดคุณผู้ชมคะ
เป็น
เก๋ก็ได้ดูภาพนี้จนได้
ค่ะ
นะคะ พี่ท็อปหลังจากที่เก๋พยายามแบบว่านะกระแสะพี่ท็อปอยู่ตั้งนานหลายคนได้มีโอกาสได้เห็นแล้วก็ทำไมรู้ไหมคะ
ค่ะ
อิจฉาด้วย
อืมอย่าอิจฉาเลย
อะไรกันเนี่ยพี่ท็อปมันอะไรกันคะเนี่ย
มันแปลกตาแปลกสิ่งที่เราเคยเห็นกันอยู่ใช่ไหมคะไปถ่ายแฟชั่นชุดว่ายน้ำมาก็จริงๆแล้วบอกว่าจริงๆตอนเขาติดต่อมาตกใจนะเอ๊ะเขาติดต่อ
<chuckles> เออค่ะ อื ม
top model หรือเปล่าเขาบอก
อา
ใช่แน่เหรอคะพี่เพราะว่าเป็นนิตยสารลิปส์ใช่ไหมคะแต่เขาบอกไม่ใช่ติดต่อคุณท็อปดารณีนุชนี่แหละ
ค่ะ ทีนี้ถามถึงเรื่องการเตรียมตัวดีกว่า พี่ท็อปต้องมีอะไรการเตรียมตัวอะไรเป็นพิเศษไหมคะ
หมดไปเยอะ หมดไปสักเก้าร้อยบาทอะ
ว้าว <chuckles>
เพื่อนพาไปทำเล็บแล้วก็ไปขัดตัวตอนแรกเขาดูเขาจะใช้ผิวเรา
อา ค่ะ
ปรากฏว่าเขาไม่ใช้เขาย้อม <laughs> เป็นเป็นดำๆ
<laughs> อื
ใช่ไหมคะแล้วก็เรื่องรูปร่างเราก็สถาบันเดิมของเราอะ
ม ค่ะ
จริงๆพี่ก็ผอมลงมาแล้วนะ
เพราะว่าดูแลอยู่แล้วอืม
จากเดิมเนี่ยใช่จากเดิมที่เคยอ้วนตอนตอนนั้นที่ทราบกันดีใช่ไหมคะน้ำหนักหกสิบแปดก็มาเหลือห้าสิบสาม
ค่ะ อือฮึ
ตอนนี้พอจะไปถ่ายแบบเนี่ยเราก็อยากจะฟิตให้มัน fit and firm เพราะก็ต้องการถ่ายให้มันแบบรูปลักษณ์ให้ดูเป็นแบบเอ่อหุ่นกระชับแบบนักกีฬาอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมคะ
ค่ะ
ก็ไปเข้าอาทิตย์หนึ่งสั่งผู้จัดการจองสามวันแล้วก็เข้าไปทำก็เปลี่ยนที่มันจะเริ่มย้วยๆก็ให้มันเป็นกล้ามเนื้อให้มันกระชับดูสิน้องเหมือนนักกีฬาไหมล่ะ
ค่ะ อืมเฉพาะโอ้โฮนี่นะคะ นี่ให้คุณผู้ชมดูนะคะ
ใช
ใครคงได้ดูกันหมดแล้วละมั้งทั่วเมือง
่
<laughs> ดูว่าแบบ Fit and Firm มากนะคะ
ใช่ค่ะ
แล้วแบบ
ก็เตรียมตัวอย่างนี้แหละน้องก็พอน้ำหนักตัวเราลงนะเขาก็จัดการเนี่ยนะคะสร้างกล้ามเนื้อไอ้เนื้อต่างๆที่หย่อนคล้อยอะไรเนี่ยทำให้มันกระชับได้แล้วถ้าเกิดว่าเราทำอย่างต่อเนื่องเนี่ย
อืมค่ะ ค่ะ อืม ค่ะ
เราจะไม่ย้วยไม่ย้อยมันจะแน่นกระชับเพราะว่าทำไมรู้ไหมคะเพราะว่าเขาเปลี่ยนจากไขมันเป็นกล้ามเนื้อเพราะเมื่อไหร่ที่ร่างกายเรามีกล้ามเนื้อเยอะเราก็จะอ้วนยาก
อืม ค่ะ อืม ค่ะ สัดส่วนจากเท่าไรลงมาเหลือเท่าไรนะคะ
อืมถ้าสัดส่วนใช่ไหมคะเอาเอวไหมเอวนะง่ายๆเนาะเอวก็จาก
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
<chuckles> เอวก็จากประมาณสักสามสิบประมาณสามสิบสามสิบสาม
อื
อะไรอย่างเงี้ยนะคะสามสิบสามก็ลดลงมาเหลือประมาณยี่สิบเจ็ด
มค่ะ พี่ท็อปคะ เก๋ก็ยังสงสัยอยู่ดีอะ
ว่า
แอบ retouch บ้างหรือเปล่าคะเนี่ย
พี่ถามเขาตรงๆเลยเพราะไม่มั่นใจเหมือนกัน
อืม
พี่พี่ศักดิ์ชัยบอกว่า retouch ประมาณ สิบเปอร์เซ็นต์ สิ่งที่เขาทำคือเรื่องเกลี่ยสีผิวให้มัน
แสงเงา อะไรอย่างงี้
เกลี่ยสีผิวให้ให้เอ่อให้เรียบเพราะว่าอย่างที่พี่เล่าให้ฟังว่าเขาย้อมตัวไงฮะเพราะฉะนั้นเวลาโดนแดดโดนเหงื่อมันจะมีด่างๆเขาก็จะ retouch ตรงนั้นออกแต่เรื่องรูปร่างอะไรเนี่ยเขาก็บอกว่าน้อยมากคือไม่ไม่ค่อยได้มีเพราะว่าตอนนี้คือต้องบอกว่าพอเราเนี่ยน้ำหนักตัวลงมาแล้วเนี่ย
อืม อืม อือฮึ ค่ะ ค่ะ
ใช่ไหมคะก็สถาบันลดน้ำหนักจากอิตาลีของคุณพี่เนี่ยเขาดูแลให้เรียบร้อยแล้วเนี่ย
อืม
หลังจากนี้เขาเรียกว่าเป็นเป็นคอร์ส maintain ก็คือเดือนนึงพี่ก็ไปสักหนสองหน
ค่ะ ท้ายสุดแล้วคงต้องถามพี่ท็อปฝากอะไรไว้หน่อยสำหรับใครที่แบบอยากจะ Fit and Firm มีสุขภาพที่ดีอย่างพี่ท็อป
อืม ขั้นตอนแรกเลยเนี่ยนะคะอ่ะก็สมควรละในการที่จะศึกษาข้อมูลว่าที่ไหนดีทำงานหลักการเป็นยังไงแล้วที่สำคัญคือใครเนี่ยอยากจะดูแลรูปร่างอย่าไปกินยานะอย่าอดอาหาร
อืม ค่ะ
และที่นี่เขาก็ไม่ให้เรากินยาไม่ให้เราอดอาหารนะใช่ไหมคะเสร็จแล้วจากนั้นเนี่ยเมื่อศึกษาดูแล้วรีบไปทำรีบไปดูแลตัวเองเลย
อืม ค่ะ แล้ววันนี้ก็ต้องขอขอบคุณพี่ท็อปนะคะ ทุกคนหน้าบานเลยได้ฟังเรื่องราวดีๆจากพี่ท็อปนะคะ แล้วก็ขอขอบคุณค่ะ โรงแรม Pullman King Power ค่ะ ขอบคุณค่ะ
สวัสดีค่ะ
ค่ะ
สนับสนุนโดย Slim Up Center ศูนย์ สอง หก สอง ศูนย์ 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 สนับสนุนโดย
ซอสปรุงรสตราเด็กสมบูรณ์ขวดเพชรใหม่ เบา ตกไม่แตก ราคาประหยัด
เครื่องปรุงสำเร็จไอเชฟ รับประกันความอร่อย ด้วยยอดผลิตกว่า สิบ ล้านซอง
ค่ะ สำหรับบ่ายวันนี้นะคะ เกดพาคุณผู้ชมมาที่สยามโอเชียนเวิลด์ค่ะ วันนี้ต้องบอกว่ามีความสุขมากๆเลยนะคะ แล้วก็ชวนแขกรับเชิญของเรามาสร้างความสุขด้วยกันค่ะ ต้อนรับดรวัชรวรรณฤทธิรงค์ปรมาจารย์ผู้คิดค้นวิธีการพูดและคิดภาษาอังกฤษจากจิตใต้สำนึกอย่างอัตโนมัติคนแรกของเอเชียค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะท่านผู้ชม
ค่ะ ต้องบอกอาจารย์ชอบไหม
วันนี้ ชอบโอ้เหมือนกลับไปเป็นวัยเด็กอีกครั้งเลย
ค่ะ ใช่แล้วแล้วก็แบบบรรยากาศที่นี่คึกคักมากๆค่ะ
นะคะ ใช่ที่นี่เนี่ยนะคะ อย่างที่คนพูดทับศัพท์อยู่ตลอด เราเรียกว่า aquarium aquarium แปลว่าอะไรเอ่ย
ค่ะ เออแปลว่าอะไรนะ เกี่ยวกับน้ำใช่ไหมคะ
เออเกี่ยวกับน้ำนะเหมือนพิพิธภัณฑ์สัตว์น้ำ
อือหือ พิพิธภัณฑ์สัตว์น้ำมาค่ะ
พิพิธภัณฑ์สัตว์น้ำเราเรียกว่า aquarium เราอ่า
โอ้มาถึงก็ไม่ทันตั้งตัวเลยสอนศัพท์ภาษาอังกฤษเลย
สอนศัพท์เลยนะคะ เมื่อกี้เนี่ยจริงๆไม่ได้ตั้งใจสอนนะ
ค่ะ
มาดูโชว์ Sheldon
ค่ะ ค่ะ อ่าค่ะ
อ่า Sheldon นี่ถือว่าเป็น shell นะชื่อก็บอกอยู่แล้วว่าเป็น shell แปลว่าเป็นอะไรคะ
ค่ะ
shell
เป็นเป็นหอย
เป็นหอยนะคะแต่ว่าที่นี่เนี่ยไม่ได้มีเฉพาะหอยนะนะมีสัตว์ทะเลมากมาย
อ่า ค่ะ
ตั้งแต่เจ้าแห่งมหาสมุทรเรียกอะไรเรียกอะไร
อืม เจ้าแห่งมหาสมุทรมหา
อะไรที่อยู่เจ้าแห่งมหาสมุทรปลาชนิดไหน
มหาสมุทร ปลาฉลามเหรอคะ
อ่า what kind of the fish อ่า
อ่า
what kind of แปลว่าชนิดอะไรใช่ไหมคะครูว่าวันนี้จะต้องพาท่านผู้ชมเนี่ยไปเที่ยวดูที่
ค่ะ ค่ะ
underwater world แปลให้ครูเลย
ใช่
แปลว่า
ไปดูใต้ท้องทะเลโลกใต้ท้องทะเลค่ะ
ไปดูใต้ท้อง นะว่าแล้วเดี๋ยวคุณเก๋นำไปดูเลยดีไหม
เดี๋ยวนำไปดูเชื่อแน่ว่าจะสร้างความสุขให้กับคุณผู้ชมได้แน่นอนค่ะโอ้ยในที่สุดก็เข้ามาถึงที่ที่เป็นไฮไลท์
ค่ะ เราผ่านจุดไฮไลท์อยู่หลายที่อยู่นะ
ค่ะ ใช่แล้วค่ะ
นะคะแต่ว่าตรงนี้เนี่ยเขาบอกว่าเป็นอุโมงค์ที่สามารถมองรอบสามร้อยหกสิบ
โอ
อ้งศาเลยนะคะ
จริงๆด้วย
ที่นี่เป็น the biggest in Southeast Asia แปลเลย
โอ้ย ก็คือใหญ่ที่สุดในภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้เลยด้วยซ้ำไปใช่แล้ว
นะคะ แล้วก็ที่นี่เนี่ยครูว่ามีปลานะคะ ปลาทะเลปลาอะไรเนี่ยไม่ว่าจะทั้งน้ำตื้นน้ำลึกครูกำลังจะตามหา
อืม
stingray ไม่รู้ที่นี่มีหรือเปล่ารู้ไหม stingray คืออะไรปลากระเบน
อืม อะไรอะอาจารย์ ไม่ทราบ อ๋อปลากระเบนค่ะ
ปลากระเบนนะคะ เห็นเด็กๆเนี่ยนะคะที่เขามาแล้วก็ส่วนใหญ่เนี่ย
อือหือ
not only for the children but also the parents นะแปลแปลเลยมากันทั้งเป็นไงคะ
อืม ค่ะก็ไม่เฉพาะน้องๆแต่ว่ามาคุณพ่อคุณแม่ด้วย
อ่า whole family มาทั้งครอบครัวเลยนะคะเขาจะ
ค่ะครอบครัวเลย
enjoy นะคะ lots of activities มีกิจกรรมเยอะมาก
อืม
ยังมี activity ซึ่งน่าสนใจอีกมากนะคะตั้งแต่เรื่องของการนั่งเรือท้องกระจก
อืมค่ะ อาใช่แล้ว
เพื่อที่จะดูปลาเนี่ยเห็นเห็นเลย
ค่ะ
นะคะคำว่าเรือท้องกระจกกระจกภาษาอังกฤษว่าอะไร
โอ้กระจกก็ mirror
mirror นะคะ
ค่ะ
mirror คือกระจกแบบนี้
อ๋อ
หรือกระจกที่สองหน้าเขาเรียก mirror แต่ถ้าเป็นเรือท้องกระจกเนี่ยเราจะใช้คำว่า
ค่ะ mirror
glass ซึ่งเหมือนแก้ว
อ๋อ glass อ๋อค่ะเอาละค่ะวันนี้นะคะพอหอมปากหอมคอแต่ว่าเราจะมาทบทวนวิธีการเรียน
ใช่ไหม ค่ะ
ดี ไอ วาย กันก่อนนะคะข้อแรกนะคะคุณผู้ชมคงจะจำได้ดีเรื่องของคลังคำศัพท์นะคะเราจะต้องสะสมคำศัพท์ไว้ในคลังคำศัพท์ให้มีมากพอและในข้อต่อไปนั่นก็คือการสร้างประโยคนะคะการเอ่อเรียงประโยคให้ถูกต้องเพื่อการสื่อสารได้อย่างมีประสิทธิภาพนะคะและข้อที่สามนั่นคือการเลือกใช้ศัพท์ที่หลากหลายนะคะและท้ายสุดลืมไปไม่ได้นะคะนั่นก็คือการทำสคริปต์ในสมองนั่นเอง
ค่ะ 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 ต้องค่ะ ค่ะ ค่ะ ค่ะ
เราสามารถที่จะแบ่งกลุ่มได้ตั้งแต่ แปดถึงสิบห้า
ค่ะ
ปีจะเป็นกลุ่มที่เรียนอยู่ด้วยกันนะคะฝึกอยู่ด้วยกันแล้วก็กลุ่มเยาวชนค่ะแล้วก็
กลุ่มเยาวชน ค่ะ
สิบห้า ปีขึ้นไปเนี่ยจะเป็นอีกกลุ่มหนึ่งที่อาจารย์จะให้มามาเรียนมาฝึกด้วยกัน
รวมกันถ้าสนใจเทคนิคในลักษณะอย่างนี้นะคะ ครูแนะนำว่าเราคงจะต้องไปพบกันนะคะ ที่ศูนย์พัฒนาทักษะผู้ประกอบการ อี ดี ซี ค่ะ หมายเลขโทรศัพท์ตามเบอร์ข้างล่างนะคะ
ค่ะ
ศูนย์แปดหนึ่ง
ค่ะ
แปดสามหนึ่ง สองสองเจ็ดหนึ่ง ค่ะ แล้วก็ ศูนย์สอง ห้าสามเก้า สองเก้าเจ็ดเก้า ศูนย์สอง ห้าสามเก้า สองหกสามเจ็ด ถึงแปด ต่อ หนึ่งศูนย์หนึ่ง ถึงหนึ่งหนึ่งเก้า ได้ทุกเบอร์ค่ะค่ะ
ค่ะวันนี้ขอบคุณแขกรับเชิญของเราค่ะขอบคุณค่ะ
ยินดีค่ะสวัสดีค่ะ
ศูนย์พัฒนาทักษะผู้ประกอบการ อี อี ซี สอนโดยปรมาจารย์ผู้คิดค้นการพูดและคิดภาษาอังกฤษจากจิตใต้สำนึกอย่างอัตโนมัติคนแรกของเอเชีย โทร ศูนย์ แปด หนึ่ง แปด สาม หนึ่ง สอง สอง เจ็ด หนึ่ง ศูนย์ สอง ห้า สาม เก้า สอง เก้า เจ็ด เก้า ศูนย์ สอง ห้า สาม เก้า สอง หก สาม เจ็ด แปด ตอน หนึ่งศูนย์หนึ่ง หนึ่งศูนย์ห้า ถึง หนึ่งหนึ่งหนึ่ง หนึ่งหนึ่งเก้า
ในช่วงนี้นะคะเราจะไปดูประโยชน์ของสมุนไพรไทยกันค่ะ
กราบสวัสดีค่ะ คุณผู้ชมคะ พบกับดิฉันสุภัตราประคองวงศ์ วันนี้ดิฉันนำ เรื่องราวของสมุนไพรที่ดีที่เป็นประโยชน์ต่อหนังศีรษะรากผม และสุขภาพผมไปจนถึงปลายผมนะคะ มาให้คุณผู้ชมได้รู้จักคุณค่าของสมุนไพรไทยที่เป็นอาหารผม อาหารของ รากผมโดยตรงค่ะ ช่วงตอบจดหมายจากผู้ชมทางบ้านนะคะ ส่งตรงมาที่เราสิคะที่ตู้ปนสองสองปนบางขุนนนท์กรุงเทพหนึ่งศูนย์เจ็ดศูนย์สามค่ะ จากคุณมาลีวันนะคะ คลองกลุ่ม บึงกลุ่ม กรุงเทพค่ะ ดิฉันเป็นคนหนึ่งที่สระผมแล้วขาดไม่ได้ก็คือครีมนวดผม ปัญหา ก็คือเส้นผมมักจะพันกัน ยุ่ง ไม่เรียบ ทำทรงไหนก็ดูไม่เข้าท่า รบกวนช่วยแนะนำสมุนไพรที่ช่วยแก้ปัญหาผมยุ่ง จัดทรงยากดูแห้งแล้ง ให้เปลี่ยนเป็นสภาพผมที่สุขภาพดีค่ะ กรดซีตริกจากมะนาวแล้วก็มะกรูดนะคะ น้ำมันมะกอกบริสุทธิ์ แล้วก็ตัวนี้ก็คือดอกอัญชัน ครีมนวดผมสูตรเข้มข้นที่สกัด จากธรรมชาตินั้น ค่อนข้างจะทำยาก แต่ถ้าทำใช้ได้แล้วเนี่ย ถือว่าเป็นผลิตภัณฑ์ออร์แกนิกเลยนะคะ โดยทั่วๆไป ครีมนวดผมนั้นก็จะให้ใช้เฉพาะ ปลายผมเท่านั้น แล้วคนที่ผมสั้นล่ะคะ ยังไงก็ต้องถูกหนังศีรษะ แต่สำหรับสูตรออร์แกนิก สูตรธรรมชาติแล้ว คุณสามารถใช้นวดหนังศีรษะ เพราะจะต้องบำรุงถึงรากผมและหนังศีรษะ รวมไปถึงปลายผมด้วย ถ้าต้องการฟื้นฟูเร็ว คุณก็ลองทำทรีทเมนต์อบไอน้ำด้วยครีมนวดผมสองสูตรนะคะ ผมมันและผมแห้งเสีย คุณจะรู้ถึงความแตกต่างระหว่างสมุนไพร กับเคมี เรื่องของสมุนไพรนั้นเราก็มีความวางใจ มีความสบายใจกับสมุนไพรธรรมชาติอยู่แล้วค่ะ ลองใช้ดูนะคะ คุณจะรู้สึกถึงความนุ่มสลวยจัดทรงง่ายของเส้นผมค่ะ กราบลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ
สนับสนุนโดย บริษัท สมุนไพรปัญจศรี จำกัด โทรศัพท์ ศูนย์ สองแปดแปดศูนย์ แปดหนึ่งหนึ่งสอง ถึงห้า